ครูแล้วก็นักเรียนในเขตเทศบาลเมืองน่านจังหวัดน่านสำรวจและทำลายยุงตามแหล่งที่มีน้ำขังนะครับเพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออกเนื่องจากตอนนี้ทักกำลังแพร่ระบาดในพื้นที่ข้อมูลจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดน่านรายงานวันที่หนึ่งมกราคมต้นปีจนถึงวันที่สิบกันยายนที่ผ่านมาพบผู้ป่วยไปแล้วถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง คนหรือคิดเป็นอัตราป่วย ห้าร้อยสิบสามจุดสี่เก้า ต่อประชากรแสนคนแม้ยังไม่มีคนเสียชีวิตก็ตามนะครับแต่ถือว่ามีอัตราผู้ป่วยที่สูง นายกเทศมนตรีเมืองน่านระบุว่าประชาชนส่วนใหญ่ยังไม่ให้ความสนใจเรื่องการทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงแล้วก็จังหวัดน่านเองก็เป็นแหล่งปลูกยางพาราจำนวนมากด้วยครับที่ผ่านมาฝนตกชุกไม่สามารถกรีดยางได้ถ้วยยางก็เลยมีน้ำขังแล้วก็เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงครับ
ต้องถือว่าน่าเป็นห่วงนะครับ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรารู้ว่าลูกน้ำยุงลายเนี่ยตอนที่ยังไม่มีปีกเนี่ยเป็นหนอนน้ำอยู่ที่ไหนบ้างเราสามารถที่จะไปฆ่าความร่วมมือของพี่น้องประชาชนที่อยู่ตามบ้านตามบ้านเรือนของตัวเองเนี่ยจะช่วยจัดการได้ตอนนี้สถานการณ์นี้น่าห่วงนะครับเพราะว่า เฉพาะในจังหวัดน่านเองเนี่ย เป็นเป็นพันๆรายแล้วนะครับ
ส่วนจังหวัดนครสวรรค์ขณะนี้พบการแพร่ระบาดของผู้ป่วยโรคไข้หวัดใหญ่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องครับโดยเฉพาะกลุ่มเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึงวัยรุ่นสถิติวันที่หนึ่งมกราคมต้นปีถึงสิบสี่กันยายนที่ผ่านมาครับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์ได้รับรายงานผู้ป่วย สองพันสามร้อยสิบสี่ คนคิดเป็นอัตราป่วย สองร้อยยี่สิบเก้าจุดหกหนึ่ง ต่อแสนประชากร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์เปิดเผยว่าพื้นที่นครสวรรค์พบผู้ป่วยเป็นโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ กระจายทุกพื้นที่ครับและมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นด้วยเนื่องจากเป็นช่วงของฤดูฝนที่เชื้อไวรัสสามารถแพร่กระจายได้ดีขึ้น
ภาวะอันตรายของโรคนี้ก็คือการที่มีภาวะแทรกซ้อนก็คือเรื่องของการปอดอักเสบ ปอดบวม หรือมีการติดเชื้อแบคทีเรียแทรกซ้อนขึ้นมานะคะ สิ่งสำคัญนะคะก็คือการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ โรคนี้สามารถติดต่อได้โดยการไอจามละอองน้ำมูกน้ำลายที่จะสามารถติดต่อกันได้ ก็ขอให้ประชาชนนะคะได้ปฏิบัติตัว เช่น มีการสวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันการติดเชื้อนะคะ บุตรหลานของท่านที่มีอาการป่วย ก็ขอให้พักอยู่ที่บ้านนะคะ ไม่ควรจะมาโรงเรียนเพื่อที่จะป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ
แพทย์แนะนำวิธีป้องกันนะครับคือปิดล้างเลี่ยงและหยุดก็คือปิดปากปิดจมูกเมื่อไอล้างมือบ่อยๆเลี่ยงการคลุกคลีกับผู้ป่วยแล้วก็หยุดเรียนหรือว่าหยุดงานเมื่อป่วยครับส่วนความพร้อมด้านสาธารณสุขและก็การรักษาโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ยืนยันว่าเตียงรักษาผู้ป่วยยังมีเพียงพอครับ